สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดเข่งปลาทูคือเก่า งานหลักนี่สานเข่งปลาทูเด้อพี่น้อง งานอดิเรกนี่ฟันไม้หีบขาย
หยอดน้ำกรดมาแล้ว
<laughs> ไม้ ไม้หีบนี่ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งต่อสามสิบบาทเด้อจ้ะ อันน้อยนี่ อันใหญ่นี่ร้อยหนึ่งต่อสามสิบห้าบาท เวลามีไม้เศษไม้เหลือเราก็ฟันไว้ให้เพิ่น อันนี้สมาชิกเฮ็ดเข่งปลาทูเรา งานหลักเราก็ไปหาไอ้หยอดน้ำกรด กรีดยาง
มาทายที่ตอน ตอนนี้ให้หยอดน้ำกรดด้วยจ้า
อันนี้ขอบปลาทูเด้อพี่น้อง ขอบทางนอกมัน แพ็คแพ็คไว้ เอ้ย แม็กแม็กไว้ ผู้สานก็ขึ้น ขึ้นใส่ขอบนี่ล่ะจ้ะ เป็นเข่งแบบนั้นหนีบไว้
อย่าพึ่งหลายผู้เฮ็ดซอยก็ได้
แต่ละมื้อแต่ละวันก็บ่เฮ็ดหยังพี่น้องนี่ล่ะ แนวเฮ็ด อันนี้
งานไปหยอด
ได้ห้าสิบเข่งแล้วก็มัดไว้แบบนี้ บ่ได้หลายจักเที่ยพี่น้องได้ส่ำนี้แล้วเพิ่นก็มาญาดเอา เดี๋ยวนี้ อั่น เข่งปลาทูขายดีคัก เฮ็ดนำก็บ่ทัน
สอง
<laughs> มารับซื้อซุมื้อ คนสองคนเปลี่ยนกันเข้ามา บัดทีนี้บ่ทันได้เอาเสี่ยงไว้จักเที่ย อันนี้ผักสวนครัวเราพี่น้อง บกพอได้กิน เลี้ยงปลาไหลพร้อมเดะพี่น้องเอ้ย สิได้กินบ่บุปลาไหล ย้านได้เอาไว้เฮ็ดแนวอยู่ เพราะว่าผู้เลี้ยงนี่แพงคักหั้นนะ สงสัยย้านได้เอาไว้เฮ็ดแนวอีหลีล่ะ <laughs> เลี้ยงเบิดซุอย่างซุแนว อันนี้ อันนี้เลี้ยงปลาไหลเด้อจ้ะเดะนี่ มันตีฟอดพี่น้อง มันตีฟอดเพิ่นว่ามันไข่ว่าซั้น อันนั้นไก่ตี ไก่ตีนี่แพงกว่าคุอย่าง <laughs> มะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ กกสะเดาหวานพี่น้องเอ้ย สะเดาหวานก็ขี้ถี่ขี้ถี่ดอก อั่น แต่ว่า อั่น เจ้าของนี่บ่ขี้ถี่ว่าแต่ผู้ใด อั่น มาบอกให้เอาโลดมันก็แต่ว่าต้นมันนี่ก็ใหญ่บ่ทันพี่น้องเอ้ย อ่างนี่เลี้ยงบักหอยเด้อพี่น้อง เลี้ยงบักหอยจูบ <laughs> คือสิบ่ได้ไปหาไกลกินไกลดอก อยู่นำ อยู่นี่ล่ะ มีปลาพร้อม จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาถ่ายให้เบิ่งย้านลืมกันเนาะจ้ะ <laughs> จ้าเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวมื้อแลงลงใหม่ มื้อนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่
หัวแม่มึง
มื้อแลงพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
จ้ารัติจ้าให้ทำไม